สร้างผิวสวยสมบูรณ์แบบได้ทุกวันเพียงใช้ไฮยาอินเทอร์สีวินิ่งพรีซีรัมหนึงหลอดหยดเป็นขั้นตอนแรกหลังล้างหน้าเช้าและเย็นเป็นประจำเพราะอุดมไปด้วย n a t ชอรัลไฮยารลอนรอยเปอซได้รับรองมาตรฐาน e c o ค e ซ r ร์จากเยอรมนีมอบความชุ่มชื้นลดเดือริ้วรอยให้ผิวตึงกระชับเรียบเนียนผสานกับฟลาวเวอร์เอ็จากฝรั่งเศส และคาเวลามเอ็กซ์ตรจากออสเตรเลียมีเนเชอรัลเอชผัดเซลล์ผิวยังอ่อนโยนช่วยให้ผิวดูสดใสมีออรา่าและมีซากุระเอ็กซตรัจากเกาหลีที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวลดเลือนความหมองคล้ำให้ผิวดูกระจ่างใสยอย่างเป็นธรรมชาติพร้อมเพิ่มการบำรุงผิวด้วยไฮยาลูรอน3ขนาดโมเลกุล สร้างผิวให้แข็งแรงสมบูรณ์แบบด้วย h y a ดี d Complex ซึ่งประกอบด้วยโซเดียมไฮยาลูโรเนตโมเลกุลขนาดใหญ่100%เนเชอรัลจากเยอรมนีช่วยกักเก็บน้ำในเซลล์ใต้ผิวให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนตึงกระชับรูขุมขนเล็กลง ซูเปอร์ไฮยาลูโรนิกแอซิดมเลกุลขนาดกลางช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้มากเป็นพิเศษให้ผิวอิ่มน้ำฉ่ำใสเป่งฝั่งยาวนานไฮโดรไลซ์ไฮยาลูโรนิกแอซิดมเลกุลขนาดเล็กซึมสู่ผิวได้ล้ำลึกทำให้ริ้วรอยเล็กดูจางลงเติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้นผิวเด้งตึงกระชับไฮยา Perfect Skin Series มอบผิวชุ่มชืน้นผิวอิ่มน้ำ ชำ้ำสเปล่งปลั่งยาวนานเรียบเนียนรูปขุมขนเล็กลงริ้วรอยเล็กดูจางลงเติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้นผิวเด้งตึงกระชับกิฟฟินเฮยา Perfect Skin Series ผิวสวยครบสมบูรณ์แบบทุกมิติ